สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ กลับมาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ วันนี้เดียจะพาเพื่อนๆมาเล่นบาคาร่าออนไลน์นะคะ วันนี้เดียก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นค่าย เอส เอ Gaming นะคะ วันนี้เดียก็จะใช้ทุนเล่นที่ ห้าร้อย บาทนะคะ โยกเงินเข้าเลยนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มเริ่มต้นเลย รอสักครู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกห้องที่จะเข้าเล่นในวันนี้นะคะ ห้องที่จะทำให้เราบวกมาวันนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดียก็จะเลือกห้องที่ ห้องที่สองแล้วกันนะคะ เข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะ ไม้แรกเราก็ยังจำยังไม่ทันนะคะ เราก็ดูไปก่อนนะคะ player ชนะนะคะ อ่ะ ไม้แรกเราก็ยังที่จะ ไม่มั่นใจนะคะ เราก็ ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะลงที่ player แล้วกันนะคะ อ่ะ player หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้แรกก็ ยังค่อนข้างไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ โหเราสามแต้มนะคะ โอ้โห แบงเกอร์ สี่แต้มนะคะ โอ้โห หมายแรกเราแพ้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามาลุ้นไม้ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ไม้นี้เราต้องชนะนะคะ ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ เดียจะลงที่ ที่ ที่ banker แล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงที่ banker อ่า เดี๋ยวเราจะลงที่ banker นะคะ เน็ตก็ช้ามากเลยนะคะ อ่ะ ลงที่ banker หนึ่งร้อยบาทแล้วกันค่ะ อ่ะ หนึ่งร้อยบาทก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ Player หนึ่งแต้มนะคะ อ่า มาดีค่ะ มาดี โอ้โห เราเจ็ดแต้มนะคะ เราชนะแล้วนะคะ อ่า บวกมาแล้ว หนึ่งร้อยบาทนะคะ เห็นไหมคะ เดียบอกแล้วบาคาร่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ อ่ะ ไม้ต่อไปเลย ไม้ต่อไป เอ่อ เราจะลงที่อันไหนดีนะ ไม้นี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะคะ อ่า เป็น Player หรือ Banker นะคะ หรือว่าจะเป็น Player ดีนะคะ ไม้นี้ไม่มั่นใจเลยนะคะ อ้าว ก็ลงไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เรา เรา เราดูไปก่อนนะคะ โอ้โห Banker แปดแต้มนะคะ ป๊อกแปดนะคะ อ่า ดีแล้วนะคะที่เราลงไม่ทันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลงไม้นี้กันเลย ไม้นี้นะคะ โอ้ ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ ยังไงก็ Player ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อน อ่า เดี๋ยวจะลงที่ Player อ่า สองร้อยเลยนะคะ ความมั่นใจมากนะคะ ไม้นี้มั่นใจว่าต้องบวกมาแน่นอนเลยนะคะ อ่า ยังไงไม้นี้ต้อง Player นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ สามแต้มก่อนนะคะ โอ้ Banker บอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะ โอ้ เจ็ดแต้มนะคะ เพื่อนเห็นไหมนะคะ เดียบอกแล้วนะคะ ไม้นี้เดียมั่นใจบวกมาอีกแล้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ไม้นี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปกันเลยนะคะ ไม้นี้ อ่า ไม้นี้เดี๋ยวเดียจะลงที่ Player นะคะ เดี๋ยวเดียจะลงที่ Player อ่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเดียจะบวกไหมนะคะ ไม้นี้ค่ะ โอ้โห เราบอดนะ โอ้ banker ปอกแปดนะคะ โอ้โห เราแพ้นะคะ ไม้นี้เราแพ้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไม้หน้านะคะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไม้นี้กันเลยนะคะ อ่ะ ไม้นี้จะเป็นไม้สุดท้ายของเดียในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดียก็จะลงที่ Player นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลงที่ Player สี่ร้อย บาทเลยนะคะ ไม้สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นไปกับเดียเลยนะคะ ว่าไม้สุดท้ายของเดียในวันนี้ค่ะ เดียจะบวกมาหรือเปล่านะคะ อ่า อ้าว สองแต้มนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุ้น โอ้ เราปอกแปดหลังนะคะ โอ้โห เราแปดหลังนะคะ เราชนะแล้วนะคะ เดียบวกมาแล้วนะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ ไม้สุดท้ายนี่สุดยอดมากเลยนะคะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มี user เข้าเล่นนะคะ ให้แอดไลน์ไปที่ @gamehall นะคะ เดี๋ยวจะมีพนักงานพาเพื่อนๆสมัครนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากสมัครผ่านทางหน้าเว็บนะคะ ก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เดียก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ